ชาตินี้ทั้งชาติถ้าคุณไม่มาร้านผมก็คุณไม่ได้กิน
คือไม่ได้มีอะไรมาเข้าฝันเราใช่ไหมให้เราขาย
ไม่มีในความคิดของผมตอนเล็กผมมันมีข้าวมันไก่แล้วทำไมมันไม่มีข้าวมันเป็ดผมใช้ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยถึงมีอยู่ร้านเดียวในประเทศไทยครับอาจจะว่าในโลกใบนี้ก็ได้นะครับ
โอ้โหพี่ก้อยบอกได้เลยว่าอันนี้ลับเฉพาะนะคะเฮียเขาแอบมากระซิบกับพี่ก้อยนะคะว่า สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาย่านอุดมสุขค่ะหรือว่าถนนอุดมสุขนะคะซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามค่ะจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกับอุดมสุขสี่สิบเอ็ดเลยค่ะร้านที่มาวันนี้นะคะเขาจะอยู่ใกล้ๆกับซอยอุดมสุขสี่สิบหรือตรงข้ามอุดมสุขสี่สิบเอ็ดนะคะที่มาร้านนี้ในวันนี้เพราะว่าไปอ่านเจอในรีวิวนะคะเขาบอกว่าร้านนี้เขามีเมนูที่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยหาที่อื่นไม่มีแน่นอนแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นแล้วก็ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่านะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวไปกินไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะก้อยค่ะเฮีย
ครับผมผม
เฮียชื่ออะไรจ๊ะ
นายเลิศเลวันครับ
เลิศเลวันค่ะ
ครับผมเป็นเจ้าของร้านเลิศสุดาข้าวเป็ดที่เป็นสินค้าหนึ่งเดียวในประเทศไทยและอาจจะว่าในโลกใบนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ โอ้โหเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านผมเปิดเก้าโมงเช้าปิดบ่ายสามนะครับ
อ๋อมีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีวันหยุดครับ
ขายทุกวัน
ครับผม
ค่ะ
คำคำว่าปิดบ่ายสามนี่หมายถึงว่าสินค้ามันหมดแล้วนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะมาทานร้านผมนี่จากเก้าโมงเช้าถึงบ่ายบ่ายโมงยังมีนะครับแต่บ่ายสองบ่ายสามนี้มาลุ้นกันเลยครับว่าจะเหลือหรือไม่
ขายอะไรบ้างคะที่ว่าบอกว่าไม่มีที่อื่นเนี่ย
อ่า อ่าเราเราขายหลักจริงๆคือฟังดีๆนะครับข้าวมันเป็ดครับเป็นสินค้าเดียวเนื่องจากว่าเป็ดเนี่ยเขาต้มขับพะโล้นะครับน้ำพะโล้มันมาหุงเป็นข้าวมันไม่ได้มันเลยไม่มีข้าวมันเป็ดตั้งแต่ต้นนะครับแต่ผมมั่นใจว่าการต้มเป็ดของผมต้มกับน้ำเปล่าเพื่อเอาน้ำซุปมาหุงเป็นข้าวมันครับเลยถึงมีอยู่ร้านเดียวในประเทศไทยครับ
อืมมีเมนูอื่นไหมจ๊ะ
มีข้าวมันเป็ดข้าวหมกเป็ดและข้าวหมูอบข้าวหมกหมูครับ คุณต้องเข้าใจนะว่าน้ำซุปของผมเนี่ยถ้าหากว่าไม่ทำให้พิถีพิถันไปไปหุงเป็นข้าวไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าน้ำซุปมันจะมีกลิ่นสาบ
อืม
ผมไปได้หลักการของในหลวงคือการแทนที่น้ำถ้าเอาน้ำสะอาดมาไล่น้ำน้ำไม่ดีเวลาผมต้มเป็ดเนี่ยไอของที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ลอยขึ้นมาผมก็ใช้น้ำที่สะอาดเนี่ยเทไปใส่ในการต้มเป็ดเนี่ยเพื่อให้มันไล่น้ำที่ไม่สะอาดที่ไม่บริสุทธิ์นี่ออกไปอยู่ที่อื่นยังเหลืออยู่ที่ต้มเป็ดนี่เป็นน้ำสะอาดหมดทำอยู่แบบนั้นจนกว่าเป็ดจะสุกน้ำซุปเรามีสองสองอย่างนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือน้ำซุปดั้งเดิมของมันคือน้ำซุปธรรมดาสองคือน้ำซุปเป็นน้ำซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองแต่บอกก่อนนะครับว่าคนที่ขอน้ำซุปมะนาวดองถ้าคุณขอแล้วคุณไม่ทานนี่
โดนตีก้น
เจ้าเจ้าของร้านโวยโวยนิดหน่อยครับโวย
<laughs> อาจจะโดนบีบมะกอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs>
ใช่ ใช่ใช่
ก่อนที่จะมาขายข้าวมันเป็ดหรือขายอาหารเฮียมีอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ไม่ครับพื้นฐานของผมก็อยู่กับไก่กับเป็ดนี่แหละครับ
ค่ะ
มามาอยู่ที่ผมเป็นคนพัทลุงนะ
โอ้
ผมเป็นคนปากใต้ครับอยู่ไกลปากใต้พัทลุงนะครับได้มาเมื่อก่อนมาขายไก่อบปีสี่หกนี่ขายวันละห้าร้อยตัวนะแต่ไข้หวัดนกมันเล่นงานผม
โอ้ไกลไกลเนาะเออ ก็หายแล้วก็ขายใหม่
มันไม่ได้ครับมันมันไข้หวัดนกมันล่อมาตั้งตั้งเกือบสองปีอ่ะ
โอ
ค้รับจน
นานไป
นานไป
อ่า
ปัจจุบันนี้ยังใช้นี่ยังไม่หมดเลย
ในวันที่เฮียมาเริ่มเปิดร้านวันแรกเนี่ยไอ้ข้าวมันเป็ดเนี่ยเหรอ
ล้าวลานเลย
ไข่ล้าวร้าน
ผม ละผมสิล้าวลานผมมีโอกาสได้เปิดร้านตรงสุขุมวิทร้อยหนึ่งทางทางเข้าวัดธรรมมงคลน่ะมันจะคนไม่กินก็พระกินละวะ
จ้า อ่า
คนมาถึงถามเอาข้าวมันไก่จานนึงผมบอกว่าไม่มีครับข้าวมันไก่มีแต่ข้าวมันเป็ดครับโอ้ไม่เอาไม่รู้จักอุตส่าห์ตื่นมาต้มไก่แต่ต้มเป็ดแต่ตีหนึ่งตีสี่เปิดตีสี่แล้วตีห้าแล้วตีหกแล้วเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงแล้ว
ค่ะ ค่ะปิดร้านนี่หมดไปกี่ร้อยตัว
ปิดร้านไปแล้วปิดร้านสี่ทุ่ม
ค่ะหมดไปกี่ตัว
ไม่ได้สักจาน แล้วทีนี้มีเจ๊คนหนึ่ง
เออ
แกมารับเป็ดข้าวมันเป็ดของผมโดยให้ผมทำห่อเล็กๆราคาย่อมเยาเพื่อขายของใส่บาตรหลังจากแกไปขายแล้วพระได้ฉันพระมาพระมาบอกกับกับโยมที่ใส่บาตรบอกว่าไอ้ข้าวที่โยมซื้อมันมันคืออะไรอร่อยมากเลยพูดแค่นี้
ค่ะ เออ อืมหลวงพี่ติดใจ
เพราะเพราะว่าพระเขาพูดไม่ได้ว่าอร่อยโยมซื้ออีกไม่ได้เพราะเป็นของบิณฑบาตทีนี้เลยผมกับเจ๊เขามือแทบหัก
อ่า อ่า โอ้ยมือเป็นระวิงเลยทำไม่ทัน
โอ้โหทำไม่ทันเลยอาจจะว่าข้าวมันเป็ดเกิดเพราะวัดธรรมมงคลก็ได้
ค่ะ มาครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าแนะนำตัวละครเหมือนเดิมว่ามีอะไรบ้างนะคะเต็มโต๊ะเลยค่ะจานของพี่ก้อยแน่นอนค่ะต้องพิเศษล้ำกว่าใครเลยอันนี้ super special เก้าสิบบาทนะคะจะมีข้าวหมกกับข้าวมันเป็นข้าวสองสีนะคะแล้วก็จะมีไก่อบหมูอบแล้วก็เป็ดต้มนะคะราดน้ำเป็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็จะมี ของโปรดเราด้วยหอมเจียว จุกจุกจานนี้วันนี้พาน้องไอเดียมาเหมือนเดิมค่ะน้องไอเดียกินอะไรอ่ะ
ไก่อบ
อันนี้ไก่เหรอล่วงหน้าไปก่อนแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้าง
อ้าวอร่อยมาก
ตะกี้เดี๋ยวแอบได้ยินกินเข้าไปคำแรกแล้วอื้อหือของตากล้องจะเป็นข้าวหมก ข้าวหมกเป็ดค่ะ เฮียบอกว่ามาร้านเฮียต้องสั่งเป็ดนะ หนึ่งจานแล้วที่เหลือจะเป็นไก่หรือเป็นหมูก็ไม่เป็นไรตามไปในหมวดของข้าวหมกกับข้าวมันเนี่ยก็คือหกสิบห้าบาทเลยค่ะอันนี้จะเป็นข้าวมันเป็ดค่ะข้าวมันเป็ดก็หกสิบห้านะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นข้าวหมกหมูอบค่ะอันนี้ก็หกสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะโหบอกตรงเลยเมนูร้านเฮีย น่ากินมากเลยจะมีอันนี้นะคะ ซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองของฟรีค่ะอันเนี้ยเฮียแถมให้ฟรีนะคะเนื่องจากเรามากันสามคนเฮียเลยให้ชามใหญ่ถ้ามาคนเล็กก็ก็จะเป็นชามปกตินะคะสิ่งที่จะลองสิ่งแรกเลยคือข้าวหมกค่ะเห็นแล้วแบบว่ารวมทั้งได้กลิ่นด้วยน่าลองสุดๆเลยข้าวหมก อืม
ไม่ธรรมดา
โอ้ พอกินเข้าไปคำแรกนะคะ ความเป็นเม็ดของข้าว ความมันแล้วก็ความหอมของข้าวอะค่ะ แล้วข้าวเขาจะมีรสหวานนิดๆอ่ะ กินแล้วอร่อยเลยค่ะ อันนี้ข้าวมันนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเขาจะมีความต่างกับข้าวหมกระดับไหนนะ ข้าวขาวเม็ดนุ่ม แล้วก็มีความหอม แต่จะมีความหอมที่แตกต่างจากข้าวหมก แต่รสหวานคล้ายๆกันค่ะ อืม ละมุนมากเลยตอนอยู่ในปากอะค่ะ ไม่มีกระด้างเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองเป็ดกันเลยดีกว่า ไฮไลท์ของเขาเลย มาร้านนี้ถ้าใครสั่งไก่นะ เฮียจะถามทันทีเลย ทำไมไม่สั่งเป็ด <laughs> เมื่อกี้ตกใจเลยอะแม่ กรรมวิธีเยอะมากไอ้เป็ดเนี่ยนะคะ เท่าที่คุยมาลองเลยดีกว่า อืม คือเป็ดแต่มันมันนุ่มมากเลยนะคะ มันนุ่มมากแล้วเนื้อมันไม่เป็นเสี้ยนเลยนะคะ แล้วมันมีความหอมแบบไอ้พวกแบบเครื่องปรุงเขาอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวน้ำราดเนี่ยคือเค็มหวานแล้วก็หอมกำลังดีเลยค่ะ ต่อเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นหมูอบนะคะ เฮียบอกว่าใช้ส่วนหัวไหล่ พี่ก้อยก็ไม่รู้นะไอ้หัวไหล่เนี่ยมันจังหวะตรงไหนนะคะ ลองเลยดีกว่า โอ้โห นุ่มมาก พี่ก้อยสังเกตเห็นนะคะ ไอ้ตัวหมูเขาอะเนื้อหมูเขาอะไอ้เครื่องหมักเขาอะมันจะซึมเข้าไปถึงในเนื้อเนื้อในของหมูเลยอะทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ อืม อันนี้ของไอเดียไก่อบ มา น้องไอเดียกินน่ากินมากเลย ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย จัดไป เดี๋ยวขอตามด้วยข้าวหมกกับหอมเจียวนิดนึงค่ะ ของโปรดเลย อืม อร่อยจัง ขอ ขอราดน้ำจิ้มนิดนึง แล้วก็ติดข้าวมันเข้ามานิดนึง น่าจะอร่อยเลยค่ะ หน้าตาแล้ว อือหือ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ากินปุ๊บอื้อหือเลย คือน้ำจิ้มเนี่ยเด็ดมากเลย มันไม่ใช่ซีฟู้ด ไม่ใช่พริกน้ำส้มนะ มันอยู่ตรงกลางระหว่างกันเนี่ยค่ะ ซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองค่ะ อันนี้เป็นแถมฟรีนะคะ เอายัง กินแล้วนะ อืม ชื่นใจ กลิ่นแบบมะนาวดองชัดเจน แล้วก็มีรส เอ่อ เผ็ดพริกไทย กลมกล่อมน้ำซุป ที่เขาใช้กระดูกเป็ดตุ๋นน่ะนะคะ คือแทบจะไม่มีความหวานเลย มันเป็นความหวานแบบธรรมชาติอะ แต่โดดเด่นด้วยกลิ่นของมะนาวดองกับตัวพริกไทยเลยค่ะ อร่อยจริงๆ คือสังเกตเลยนะ ในถ้วยน้ำซุปเขาอะ มันจะไม่ได้ใสนะ มันจะข้นคลักเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะมีเนื้อเป็ดยุ่ยๆเนี่ย ที่มันถูกตุ๋นจนเปื่อยอะ ปะปนอยู่นะคะ ดีมาก เดี๋ยวลองกินกับหมูดูบ้างดีกว่านะคะ น้ำจิ้มแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกับไอหอมเจียวอะค่ะ สุดยอดไปเลย ขอเป็ดอีกคำหนึ่งชิ้นโตๆเลยนะคะ เต็มๆ เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยต้นตำนานของเฮียเขานิดนึงค่ะ ไก่อบค่ะ ไม่ให้เสียศรัทธาจัดไป อืม อร่อยมาก เยี่ยมจริงๆร้านนี้โดยภาพรวมอ่ะพี่ก้อยว่าเขาทำรสชาติทุกจานเลยนะคะ ได้ค่อนข้างเข้มข้นถึงรสถึงเครื่องเข้าเนื้อเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกินรสระดับประมาณกลางๆหรือจืดเนี่ยพี่ก้อยว่าอาจจะไม่ชอบเพราะของเขาเนี่ยกินทุกคำเข้มข้นทุกคำเลยอะค่ะด้วยปริมาณนะคะพี่ก้อยคิดว่าของพี่ก้อยเนี่ยจานเดียวอิ่มเลยแต่พี่ก้อยเนี่ยสั่งแบบ super special นะคะจานหนึ่งเก้าสิบบาทแต่ของน้องไอเดียกับตากล้องอ่ะจานหนึ่งหกสิบบาทอ่ะเขาบอกว่าเขากินอิ่มนะสิ่งสำคัญเนี่ยของเมนูเขาว่าพี่ก้อยว่าอยู่ที่ตัวเนื้อของทุกเนื้อเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดเนื้อหมูหรือเนื้อไก่อ่ะมันมีรสสัมผัสแห่งความนุ่มนวลอ่ะที่เท่าๆกันเลยนะคะไอตัวเครื่องหมักหรือว่าความเข้มข้นน่ะมันซึมเข้าไปในเนื้อถึงรสทุกชิ้นเลยค่ะตัวน้ำราดเนี่ยคือเขาจะมีความเค็มๆกลมกล่อมมากๆแล้วก็มีความหอมเวลาเราเอาน้ำราดอะราดลงไปบนเนื้อต่างๆนะคะน้ำราดอะพอมันไปผสมกับไอตัวเนื้อที่มันถูกหมักไว้อย่างดีแล้วอะมันยิ่งเข้มข้นถึงใจแล้วก็อร่อยถึงลิ้นจริงๆเลยกินแล้วรสชาติติดปากติดลิ้นเลยค่ะไอตัวน้ำซุปเป็ดตุ๋นมะนาวดองเนี่ยมันค่อนข้างแค่ข้นคลักเลยค่ะข้นคลักถึงขนาดแบบตักเอามาราดข้าวกินยังได้เลยนะมวลรวมของร้านนี้โดยรวมทั้งหมดเนี่ยพี่ก้อยว่าเสียดายอ่ะเขามาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ชุมชนเมืองอ่ะถ้าเขามาอยู่ในที่ที่ชุมชนเมืองนะพี่ก้อยว่านะโหร้านแตกขายดีมากแน่ๆขนาดเขาอยู่ไกลแหล่งชุมชนนะดูข้างหลังสิคะ คนเต็มเลยอ่ะตลอดเวลาเลยอ่ะสุดยอดมากๆเลย เฮียเขาแอบมากระซิบกับพี่ก้อยนะคะว่าว่าอะไรนะตากล้อง
เขาบอกว่าคนที่อยากได้สูตรของเขาอ่ะ
อืม
อ่าเขาขายนะสองแสนบาท
สองแสน
อ่าแต่เฮียเขาบอกว่าแต่ถ้าคุณเนี่ยคนที่ดูอยู่อะแล้วมีหน้าร้านอยู่แล้วนะหรือว่าขายอะไรอยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนอาชีพหรือแบบว่าจะเปลี่ยนอย่างขายเนี่ยมาให้เฮียเขาสอนเนี่ยเขาจะบอกสูตรฟรีทุกอย่างเลย
เออ อ๋อหมายความว่าคือต้องมีหน้าร้านอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะอยากจะทำเสริมเมนูเพิ่มหรือเปลี่ยนขายสอนฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจนะโทรไปหาเฮียได้เลยค่ะพี่ก้อยทิ้งลิงก์ทิ้งสูตรไม่ใช่ทิ้งสูตรพี่ก้อยจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรศัพท์ของเฮียไว้ที่ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์บนสุดนะคะจบแล้วค่ะถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ไปตามต่อกันได้ใน Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok เลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ